อันนี้คือเมล็ดพันธุ์ที่เฮาเอาไว้ปลูกเนาะจ้ะ นี่เนาะจ้ะ สำหรับพริกโพนที่นี่กะกำลังจะใหญ่เนาะ อันนี้น่ะ เฮาเก็บไว้อยู่อันนี้เนาะ บริเวณนี้เนาะจ้ะ อันนี้ต้นที่เฮ็ดเมล็ดพันธุ์เนาะ เอาอยู่ต้นเดียวก็ได้หลายแล้วเนาะจ้ะนี่ เนี่ย อันนี้จะเป็นพริกที่เฮาเก็บได้เป็นเมล็ดพันธุ์เนาะจ้ะ ได้หลายอยู่เนาะจ้ะ เดี๋ยวไป ก็น่าจะอยู่ประมาณครึ่งกิโลเนาะ นี่เนาะจ้ะ พริกที่เฮาเก็บมาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์เนาะจ้ะ เฮาก็จะเอามาใส่ถุงไว้แบบนี้เนาะ จะปล่อยไว้ให้มันเน่าก่อนเนาะจ้ะ คือจั่งถุงนี้เฮาเก็บมาก่อนเนาะ นี่ อยู่นี่ก็ประมาณ 7 ขีดเนาะ แต่ว่ากำลังเริ่มเน่าเนาะ แต่ว่าอันนี้เฮาเพิ่งเก็บมาใหม่เนาะ นี่ก็เก็บมาใหม่คือกันเนาะ ก็ปล่อยไว้แบบนี้ให้มันเน่าเนาะจ้ะ หลังจาก ก็จะปล่อยไว้แบบนี้แหละเนาะจ้ะ ให้มันเน่าเนาะ แล้วค่อยเอามาเพาะ <laughs> อันนี้ต้นที่เฮาเพาะขึ้นมาอยู่เนาะจ้ะ อันนี้จะเป็นต้นเก่าที่เฮาเพาะครั้งก่อน เดี๋ยวไปเบิ่งว่า นี่เนาะจ้ะทุกคน สำหรับไอ้สไตล์คนสวนสิมาเบิ่งว่าพริกที่เฮาเก็บไว้เนาะ ว่ามีตัวใดเน่าแน่เนาะ เฮาก็จะมาตำเอาในมันเนาะจ้ะ อันนี้จะเป็นพริกที่เฮาเก็บเอาอยู่สองต้น แต่มันมีบ่หลายเนาะจ้ะ อันนี้น่าจะยังบ่เน่าเนาะ สำหรับวักนี้เนาะ นี่เนาะ สำหรับวักนี้ยังบ่ทันเน่าเนาะจ้ะ เฮาก็จะมัดทิ้งไว้อีกก่อนเนาะจ้ะ อันนี้จะยังบ่ได้เนาะ และอีกตัวนี้เน่าหรือยังเนาะ อันนี้ก็เริ่มเน่าแล้ว แต่ก็ยังบ่เน่าปานใดเนาะจ้ะ น่าจะยังบ่ทันได้เน่าเนาะ นี่ อันนี้ก็น่าจะเก็บไปอีกเนาะ โอ้ ร่วง <laughs> เดี๋ยวจั่งเฮ็ดเบิ่งเนาะ เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ก่อนเนาะจ้ะ นี่ โอ้โห ตัวนี้เน่าแล้วเนาะ สำหรับตัวนี้เน่าเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่ อันนี้เฮาเก็บแต่ละมื้อแต่ละมื้อก็ต้นเดียว แต่ก็จะบ่พร้อมกันเนาะ อันนี้เริ่มมีเน่าแล้วเนาะจ้ะ นี่ เน่าแล้วเฮาก็จะมาใส่ครกตำเอาเนาะจ้ะ นี่ เน่าเรียบร้อยแล้ว เปื่อยแล้วเนาะจ้ะ จะมาใส่ครกไว้อันตำเอาในมันเนาะจ้ะ สำหรับถุงนี้เนาะ เน่าเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเบิ่งถุงนี้ คิดเบิ่งว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เฮามีแค่สามต้นเนาะ อันนี้น่าจะยังบ่ได้เนาะจ้ะ นี่ต้องหาเวลามาเฮ็ดแต่ละครั้งเนาะ มันเน่าบ่พร้อมกันเนาะจ้ะ สรุปว่ามื้อนี้ได้เฮ็ดอันเดียวเนาะจ้ะ ก็น่าจะบ่เน่า เพราะว่ามันอากาศบ่ค่อยอบปานใดเนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้มันนานเน่าเนาะจ้ะ ตากแดด เพราะว่าเปลือกมันหนาเนาะจ้ะ เพราะว่าเฮาจะปล่อยไว้แบบนี้ มันก็จะ เน่าเนาะ เนี่ย มัดให้มันแน่นๆ แล้วค่อยอบตากแดดแหน่จักหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวมันก็เน่าเนาะ นี่ เก็บไว้ก่อนเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาจะมาตำไอ้นี่เนาะ เครื่องกรองมันจะมีหลายระดับเนาะจ๊ะ สำหรับหม่องที่เฮาจะกรอง ก็จะมีตามนี้เลยเนาะจ๊ะ จักรุ่นใด <laughs> น่าจะกรองไอ้ห่างอันนี้เนาะ ตัวนี้ห่าง อยู่ชั้นบนสุด แล้วค่อยกรองเนาะ ตำก่อนนะจ๊ะ แล้วค่อยมากรอง อันนี้คือวิธีเอาเมล็ดพันธุ์สำหรับสวนเฮาเนาะจ๊ะ กะบ่ได้ตากแห้งคือเขาเนาะจ๊ะ เฮาจะตำเอาแบบนี้เนาะ <laughs> สไตล์คนสวนเฮ็ดแบบนี้กะ ในมันเวลาเฮาเอามาเพาะมันก็งอกออกดีอยู่เด้ล่ะ บ่ได้ว่าสิมีหน่วยเน่าหน่วยใดเนาะจ๊ะ นี่ก็จะตำ ตำบ่ค่อยแฮงปานใดเนาะ แต่คิดเบิ่งแต่เฮาเอาพริกมาเฮ็ดส้มตำเนาะ เฮ็ดตำบักหุ่งนั่นเอง ก็เวลาเฮากินตำบักหุ่ง เฮาล้างแล้วสาดไปอยู่ในป่ากล้วย มันยังออกเป็นเม็ดเลยเนาะจ๊ะ แต่ว่าวิธีนี้เฮาเฮ็ดมาทุกปีเนาะ จักปีแล้วจำบ่ได้เนาะ ตั้งแต่ไอ้เก็บพริกโพนมานี่ค่ะ เฮาก็เฮ็ดวิธีนี้เนาะ เก็บเก็บเก็บมา แล้วก็เอามามัดใส่ถุงไว้ให้มันเน่า แล้วก็มาตำ จะเฮ็ดวิธีนี้ตลอดนะจ๊ะ เพราะว่ามันใช้ได้ผลเนาะ ถ้าเฮ็ดแล้วมันบ่งอก เฮาก็จะบ่เฮ็ดวิธีนี้เนาะ แต่อันนี้เฮาเฮ็ดมาหลายปี เฮาก็เฮ็ดวิธีนี้ น่าจะเปื่อยแล้วเนาะจ๊ะ เดี๋ยวเฮาจะเอาน้ำ เดี๋ยวตำจักหน่อยเนาะ บ่ทันได้เปื่อยคักเนาะ พอเปื่อยแล้วค่อยเอาน้ำมาใส่เนาะ พอเฮาตำแล้ว แล้วเฮาก็จะเอาน้ำมันมาละลายพริกนี่เนาะจ๊ะ โอ้โห กลิ่นแหม สุดยอด ถ้าผู้ใดถืกนี่ทั้งแซ่บทั้งฮ้อนเนาะจ๊ะนี่ ประมาณนี้เนาะ ถ้าหน่วยใดที่มันบ่สมบูรณ์มันก็จะลอยขึ้นมาเนาะ แต่ว่าอันนี้เฮายังบ่ทันได้กรองละเอียดเนาะ เฮาจะกรองหลายๆ รอบเนาะจ๊ะ นี่เรียบร้อย อันสำหรับอันตำแล้วก็ละลายเนาะ ด้านแรกก็คืออันนี้เนาะ จะเป็นตาห่างเนาะจ๊ะ ข้างล่างลงไปก็จะเป็นตาถี่เนาะ แล้วถี่แล้วต่ำสุดอีกอันนึงก็คือตัวนี้เนาะ ละเอียดยิบเลยเนาะจ๊ะ นี่ เดี๋ยวจะเทใส่เลย แล้วก็จะเทลงแบบนี้เนาะจ๊ะ โอ้โห โดนมือได้นี่ แสบได้นี่ นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวจะล้างให้หมดเลยเนาะ โอ้ย กลิ่นฉุนขนาดเลย นี่เนาะ จะบ่ใช้มือนะจ๊ะ เพราะว่ามันยังแสบอยู่ช่วงแรกๆ เนาะ นี่เนาะ ด้านแรกออกไป ด้านสองเนาะ อันนี้จะเป็นด้านสอง สำหรับด้านสองนะจ๊ะ นี่ เดี๋ยวมีเล็ดลอดฮอดด้านสามบ่นะจ๊ะ เดี๋ยวเทลงออกก่อนเนาะ ก็มีรอยลอดมาด้านสามอยู่นะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะล้างด้านนี้ก่อนอีกเนาะ หลายๆ น้ำเนาะจ๊ะ นี่เนาะจ้ะ ก็สิได้ประมาณนี้เนาะ เฮาล้างอันออกแล้วเนาะ ก็ถือว่าอยู่นี่หลายอยู่เด้ เป็นพันสองพันต้นพุ้นแหละเนาะ บ่ว่า 2-3 พันต้นเลยแหละเนาะ มันผึ่งแห้ง มันผึ่งร่มเรียบร้อยแล้วค่อยอันนั้นเนาะจ๊ะ อันนี้ดำๆ นี่ค่ะ เฮ็ดยามใดก็ยามนั้นเนาะจ๊ะ สำหรับขี้ไคลน้ำ ตะกอนน้ำอยู่ในถังเนาะ ถังน้ำหมดพอดีเนาะ เฮาก็เลยเอาน้ำใส่ใหม่ มันก็เลยเฮ็ดเป็น มันเฮ็ดให้มันเป็นตะกอนเนาะ น้ำจะเป็นน้ำใส น้ำจากบ่อบาดาล อุ๊ย ในมันกระเด็นออกแล้วจ้ะ นี่ เสียหายหลายเม็ด <laughs> อ๋อ เหี่ยหลายอยู่เด้ล่ะ โอ้ย เฮ็ดแฮงบ่ได้นะจ๊ะ ในมันแฮงมีน้อยอยู่นะจ๊ะ นี่ตะแกรง ตะแกรงแบบถี่ๆ แบบนี้เนาะ ก็จะได้บ่หลายต่อรอบเนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปผึ่งลมให้มันแห้งเนาะจ้ะ นี่เนาะจ้ะ แห้งแล้วกะสิประมาณนี้ ถ้าเฮายังบ่เพาะตอนนี้ เฮากะใส่ถุง ใส่ตู้เย็นไว้เนาะ พอฮอดเวลาปลูกแล้วเฮาค่อยเอาออกมา เดี๋ยวไปเบิ่งต้นเก่าที่เฮาเฮ็ดเมล็ดพันธุ์เนาะจ้ะ คือต้นนี้เนาะ เฮาเฮ็ดเมล็ดพันธุ์ครั้งก่อนเนาะจ้ะ กะอยู่ประมาณนี้เนาะ ไอ้ในส่ำนี้นะ เฮาเอามากาแล้วก็ได้ประมาณ 1,000 กว่าต้นจ้า มื้อนี้เฮาก็สิมาเพาะเมล็ดเนาะ เฮาก็สิมาย้ายต้นกล้า ไอ้พริกที่มันอยู่ในถาดนี้เนาะ ที่เฮาเพาะไว้เนาะ มาลงหลุมนี้เนาะจ้ะ สิ่งที่เตรียมคืออันนี้ไม้ตะเกียบเนาะ <laughs> ไม้ตะเกียบเหลือจากก๋วยเตี๋ยวเนาะ จะมาจิ้มหลุมมันเนาะจ้ะ นี่วิธีเพาะเมล็ดสไตล์คนสวนเนาะ สไตล์คนทำสวนเฮ็ดแบบนี้มาหลายปีก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่เนาะจ้ะ นี่เดี๋ยวมาเบิ่งเนาะ นี่เนาะจ้ะ เฮาก็จะเพาะใส่กระบะก่อนเนาะ พอเพาะใส่กระบะ เฮาก็จะมาจิ้มใส่หลุมแบบนี้ให้มันเต็มเนาะจ้ะ นี่ประมาณนี้เลย นี่เนาะจ้ะ สำหรับพริกโพนที่เฮาแยกครั้งก่อนเนาะ มันได้อายุได้ 2 อาทิตย์เนาะจ้ะ นี่หลังจากที่เฮาย้ายกล้ามาเนาะ มื้อ 10 มื้อก่อนเฮามาให้ปุ๋ยมันเนาะจ้ะ นี่กะกำลังจะย้ายเนาะ อันนี้น่ะ เฮา เก็บไว้อยู่อันนี้เนาะ บริเวณนี้เนาะจ้ะ 4 ขีดเนาะ ได้เป็นพันเนาะจ้ะ ว่าเป็นพันเนาะ พันกว่าเลยแหละ สำหรับ 4 ขีด แต่เป็นหน่วยนะ เมล็ดทั้งเม็ดแบบนี้เนาะจ้ะ หน่วยมัน 4 ขีดเนาะ เฮาเอามาตำเอาในมันเนาะ ก็จะได้เป็นพันเลย แต่สำหรับพริกพันธุ์นี้เนาะ พริกโพนหรือว่าพริกกะเหรี่ยงทางการเอิ้นเนาะจ้ะ รสชาติมันกะจะเผ็ดหอมเนาะ เป็นที่นิยมแถวบ้านเนาะจ้ะ แถวทางอื่นกะบ่รู้คือกันว่าเป็นที่นิยมบ่ แต่ว่ามันจะขายดีเนาะ แล้วมันกะดกเนาะจ้ะ อยู่สวนเฮากะถือว่าปลูกบ่ค่อยหลายนะจ๊ะ สำหรับพริกพันธุ์นี้ ถึงมันจะราคาดี แต่ว่ามันนานได้เงินเนาะจ้ะ เพราะว่า 4 เดือนน่ะ หลังจากเรากล้าแล้ว 4 เดือนค่อยเก็บหมากดิบมันขายเนาะจ้ะ มันก็เลยต้องใช้เวลาแหน่พันธุ์นี้